รอบนี้มาหนักจริงพายุเคลื่อนใกล้ไทยวันนี้ 48 จังหวัดรับฝน ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายน 2565 มาร่วมกันติดตามเส้นทางของพายุที่ทวีกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆโดยในขณะที่พายุได้อยู่ในทะเลจึงทำให้มีการสั่งสมกำลังมากและจะมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนซึ่งจะส่งผลกระทบทางอ้อมต่อบริเวณประเทศไทยสปป.ลาวและประเทศเวียดนามด้วย ซึ่งจะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่โดยในวันนี้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ทั้งหมด 48 จังหวัดซึ่งจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
พายุดีเปรสชันที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนซึ่งคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ 2-3 กรกฎาคม 2565 ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนเรื่องพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคม 2565 ฉบับที่ 4 ลงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 15.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 114.5 องศาตะวันออกมีความเร็วสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ 2-3 กรกฎาคม 2565 โดยไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยซึ่งส่งผลกระทบทางอ้อมโดยมีอิทธิพลดึงดูดทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นบริเวณประเทศอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิก รวมถึงพายุดีเปรสชันที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้นี้ด้วยจึงทำให้การเคลื่อนที่ของพายุเป็นไปได้ค่อนข้างช้ามากจากการเหนี่ยวนำและการดึงดันของพายุแต่ละลูกจึงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักตกแช่ตกนานหลายวันต่อเนื่อง อีกทั้งอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและสปป.ลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีลมกระโชกแรงบางแห่งโดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยมีรายชื่อจังหวัดที่จะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักทั้งสิ้น 48 จังหวัดได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก เลย อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ นครราชสีมา นครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี อ่างทอง สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ระนอง พังงา ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยทั่วทั้งประเทศจะมีฝนฟ้าคะนอง60%-70%ของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยในบริเวณภาคเหนือจะเป็นพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองหนาแน่นมากที่สุด ส่วนสภาพอากาศในช่วงกลางวันก็ยังคงมีอากาศที่ร้อนอบอ้าว และบางพื้นที่จะเริ่มมีอุณหภูมิลดลง เนื่องจากมีฝนเข้าไปตกบ้างแล้วในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออก ตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมา ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้น โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยในบริเวณประเทศไทยของเราจะได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านตอนบนของภาคเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2565 หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 3 ถึง 5 กรกฎาคม 2565 ร่องมรสุมจะเคลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาและสปป.ลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนในช่วงเวลาดังกล่าวคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงโดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จากที่เราติดตามพยากรณ์อากาศรวมถึงโมเดลสภาพอากาศรวมกันมาจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ อีกทั้งมีแนวโน้มจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 ซึ่งจากลักษณะอากาศดังกล่าว มีข้อควรระวังในช่วงวันที่ 30 มิถุนายน ถึง 5 กรกฎาคม 2565 ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือโดยหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย โดยเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 3-5 กรกฎาคม 2565 นอกจากนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศยังคงค่อนข้างแปรปรวนและขอให้ทุกท่านติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมารายงานให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อไปนะคะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ